นะครับเพราะฉะนั้น
สวัสดีครับเพื่อนครูที่เคารพทุกท่านนะครับ
นายทวิชมีสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหาร
การเรียนวันนี้นะครับ ก็ได้ใช้เพลงนำเข้าสู่บทเรียนนะทำให้นักเรียนประทับใจนะ ก็มีเพลงเรื่องราว ได้
นายปฐมสุทธินนท์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายวิชาการ นางสาวสุภาวดีเจียกุลธร รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายปกครองและบริการ
โรงเรียนเทศบาลวัดอุปนันทารามเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัยอนุบาล หนึ่งถึงสอง จำนวน แปด ห้องเรียน ระดับประถมศึกษา หนึ่งถึงหก จำนวน ยี่สิบสี่ ห้องเรียนและขยายโอกาสทางการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สิบสอง ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น สี่สิบสี่ ห้องเรียน
ปัจจุบันโรงเรียนมีพนักงานครูและพนักงานจ้างตามภารกิจ รวม เจ็ดสิบเจ็ด คน มีนักเรียนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน การจัดการศึกษาระดับปฐมวัยได้มุ่งพัฒนาผู้เรียนบนพื้นฐานของการอบรมเลี้ยงดูและส่งเสริมระบบการเรียนรู้ที่สนองต่อธรรมชาติและพัฒนาการของผู้เรียนด้วยความรักและเอื้ออาทรอันเป็นการสร้างรากฐานคุณภาพชีวิตให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ต่อไป ส่วนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษามีการจัดการเรียนการสอนทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยเน้นการบูรณาการจัดการเรียนรู้มีแหล่งเรียนรู้ที่พร้อมสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย
ตัวอะไรคะมีชื่อแล้วบอกคุณครูมา นกแก้ว
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยมุ่งฝึกทักษะที่สำคัญของภาษาไทย ให้เกิดความชำนาญในการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร การเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ รวมทั้งการปลูกฝังให้มีความภาคภูมิใจที่ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอันจะก่อให้เกิดความเป็นเอกภาพของชาติสืบไป กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมุ่งฝึกให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผล เป็นระบบ มีแบบแผน สามารถวิเคราะห์ปัญหาหรือสถานการณ์ได้อย่างรอบคอบ ช่วยให้คาดการณ์ วางแผน ตัดสินใจ แก้ปัญหา และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องเหมาะสม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ มุ่งพัฒนานักเรียนด้านการพัฒนาวิธีคิด ทั้งความคิดที่เป็นเหตุผล คิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ มีทักษะในการค้นคว้าหาความรู้ มีความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ สามารถตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลที่หลากหลาย และมีประจักษ์พยานที่ตรวจสอบได้ มีความรู้เข้าใจในธรรมชาติและเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้น และสามารถนำความรู้ไปใช้ได้อย่างมีเหตุผล สร้างสรรค์และมีคุณธรรม
นักเรียนมาโรงเรียนเพื่ออะไรคะ อ่า ไม่ใช่บางคนมาเรียนเพราะว่า
กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เข้าใจโลก เข้าใจสังคม การ